นเติบโตเป็นผู้ใหญ่
ไม่น่าเส้นดีเว้ย
ก็ยังอาศัยอยู่
เดินไปเหยียบก้อนหินก็ไม่ได้เนี่ย
คอยดูแลหลวงพ่อรุ่ง
เออดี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  แก่แล้วไม่มีอะไรดีเว้ย เนี่ยตรงข้อเท้าเนี่ยข้อเท้าเนี่ย เออดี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  อืมอืมดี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  กดหน่อยกดหน่อยกดหน่อย เออ แก่แล้วไม่มีอะไรดีหรอก ขาไม่เราพลิก
สวัสดีจ้าลุงมัคคทายก
ไหว้พระเถอะลูก นมัสการพระอาจารย์ แล้ววันนี้ไม่ไปไหนเราเขียน
เนี่ยเดี๋ยวนวดหลวงพ่อเสร็จแล้วเนี่ยฉันว่าจะไปหาแม่หน่อยนะจ๊ะ
เออพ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 อเออข้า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 ยังชั่วกันไหมอ่าแก่แล้วไม่มีอะไรดีเลยเว้ย
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
อืม อ่ะมีอะไรท่านมัคคทายก
เออท่านกำนันเนี่ยจะมาช่วงบ่ายครับพระอาจารย์
เหรอ
ครับ
เออไปเถอะ เจ้าเขียน
เขียนจะไปช่วยมารดาทำงานทุกวัน กลับมาก็จะดูแลหลวงพ่อรุ่ง หรือดูแลหลวงพ่อรุ่งเสร็จก็จะมาช่วยมารดา
แม่ฉันช่วยเองจ้ะแม่อยู่เฉยๆเถอะ
ท่านหลวงพ่อรุ่งจะนำบทสวดมนต์มาให้ชาวบ้านทุกวันพระแปดค่ำ บรรดาหนุ่มๆสาวๆก็จะสวดมนต์กันเวลาเย็นทุกคนก็จะช่วยกันทำความสะอาดวัดวาอาราม มนุษย์เราพอเริ่มต้นเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เริ่มมีความรักต่อกัน
ยังไม่นอนอีกเหรอลูก
ยังจ้ะพ่อ ถ้าพ่อง่วงพ่อก็นอนก่อนเลยนะจ๊ะ
อย่าให้ดึกมากนะนะลูกนะ
จ้ะพ่อ
อ้าวมาเผาข้าวหลามอยู่ที่นี่เอง
ก็ใช่อะสิ
ที่ลุงนัดไว้อะที่จะเข้าไปป่าไปหาสมุนไพรกันน่ะ
เผาข้าวหลามจะไปกับลุงนี่ไง มามามานั่งด้วยกันมา
เออดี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 
มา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 ช่วยกันช่วยกันมา
มามาช่วยกันเร็วมา
ดีดีเออ
อ่ะ
ช่วยเผา
เอามามา
เออก็ได้เสร็จเสร็จจะได้รีบขึ้นเขาไปหาสมุนไพรกันโอ้ยกำลังหิวอยู่พอดีเลยเนี่ย
ของขนาดนี้ยังจะกินอีกเหรอ
เอากระบอกไหนสุกมามา
อ่ะอ่ะสุกพอดีเลยอ่ะ
เอาเอามาโอ้โหร้อนหือ เดี๋ยวก็มือไม้พองหมดเอา โอ้ยหือ กินหน่อยสิวะ เต็มหน้ากูเลย ไหนมึงว่าสุกสุกที่ไหนวะเนี่ยไปไปทำไม โอ้ยจะกินให้อิ่มท้องซะหน่อย โอ้เอานี่ฝาปิด อืมโอ้ ยนั่งดีๆสิวะ โอ้เนี่ยเลยไม่ได้ใส่บาตรหลวงพ่อเลยเนี่ย มึงนั่งไม่ดีเองตัวเหมือนกระชางงี้ โอ้ยมึงทำเป็นหัวเราะกูฟ้องแม่กูด้วย
แม่หรือเมียวะ
ไปไว้เพื่อนตามสบายนะ เดี๋ยวข้าจะไปหาของป่าเนี่ย ไปไทย
เออไอยอดมันรออยู่เขาก็จะมาหาเอื้อยเหมือนกันเนี่ย ไอ้ยิกไปเป็นเพื่อนเขาหน่อยสิวะ
วันนี้คงไปไม่ได้วะ
ทำไมอะๆมีหน้าแต่งฉันหล่อเลยเนี่ยฮะ
ติดธุระจริง
ไปไว้
ไปไว้แมวโชคดี
สายก็ขาด
ตายแล้ว
เออดูเสื้อพอใส่สักตัวสิลูก
อ้าวพ่อวันนี้พ่อมีนัดกับพี่กล้วยไม่ใช่เหรอจ๊ะว่าจะไปหาสมุนไพรอะจ๊ะ
เออใช่ก็นัดกับไอ้กล้วยไว้สิแต่ว่า พวกชาวบ้านน่ะสิ เขาจะให้พ่อพาพวกเขาขึ้นไปที่พระบาทเขาพวงก่อน
หนูก็ยังไม่เคยไปเลยนะจ๊ะพ่อ
ไม่เป็นไรแล้วลูกอย่างเงี้ยเดี๋ยววันหลังพ่อพาไปก็ได้
จริงเหรอจ๊ะพ่อ
เออจริงดิลูกเออ อยู่บ้านก็ดูบ้านดูช่องให้ดีอะลูก
จ้ะ
เออแล้วตอนนี้ไอ้เจ้านั่นเป็นยังไงมามาหาหนูบ้างเปล่าวะ
มาจ้ะพ่อ
ไอ้เจ้าเขียนอะไร
จ้ะ
เออแต่พ่อว่าดูดูไปนิสัยมันก็ดีเหมือนกันนะลูกนะ
จ้ะพ่อ
เออ อย่างนั้นเดี๋ยวพ่อ ไปพาให้พวกชาวบ้านเขาขึ้นไปพระบาทเขาพวงก่อนนะลูกนะ
จ้ะพ่อ
พ่อไปก่อนนะลูกนะ
จ้ะพ่อ
เอ้ย
อ้าวพี่เขียนขึ้นบ้านก่อนสิจ๊ะ
จ้า
โอ้โหตายแล้วที่พวกมึงทำอะไรกันอยู่วะเนี่ย
ก็ไม่เห็นแล้วเนี่ยเขาข้าวหลามจะเข้าป่าไง
โอ้ยไม่ไปแล้วป่าเปิดไม่เข้าแล้ววันนี้ไม่ต้องเข้าแล้ว
ป่าก็บ่นเลย
ตายแล้ว
ทำไมล่ะ
รู้ไหมว่าชาวบ้านเขา คอยเราอยู่เขาจะให้เราเนี่ยพาเขาขึ้นไปพระบาทเขาพวง
อุ้ย อุ้ยพูดแล้วขนลุกกันเนี่ย
เออไม่รู้เอาเอาเนี่ยเอาเนี่ยเดี๋ยวไปมากินกลางทางก็ได้เนี่ย
เอาเอาเอาเร็วเร็วพวกเรา
โอ้ตายแล้วเว้ย
เอาเอาไปไปเร็ว เออเอาหาอะไรผูกนะผูกให้เรียบร้อยไป
ข้านี่เป็นครั้งที่สองแล้ว ครั้งที่สามข้าว่าจะไปถึงจุดสุดยอด เขาบอกว่าคนไหนไปถึงจุดสุดยอดก่อนคนนั้นจะได้บุญมากที่สุดแล้วไอ้หนูล่ะ ข้าก็ตั้งใจเหมือนกัน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาละไอ้เป็ด
เอ้ลุงแกไปไหนของแกเนี่ยนะ
นั่นแหละสิ
เอานั่นไงลุงมาแล้ว
อ้าวนั่นมาพอดีเลย
เอา มาแล้วเจอแล้ว
ลุงนี่ช้าจังเลยเขารอกันอยู่เนี่ย
ก็ไอ้พวกนี้สิมันมัวแต่ทะเลาะกัน
อ้าวอ้าวลุง ลุงจะพาพวกฉันไปหาของป่าไม่ใช่เหรอฮะ
เออกูผิด
แม่แล้วยังมาว่าผมอีก
เอาไปกันดิพวกเราไป
ไป
เออ แม่
เฮ้ยมีอะไรวะ
ข้าได้ยินเสียงสัตว์ เออ เดี๋ยวแม่ไปด้านนู้นนะ เดี๋ยวข้าจะไปด้านนี้
ใช่ ด้านนู้นเว้ย
ไปนู้นเอง
บ่นอีกแล้วบ่นอีกแล้ว
การดำเนินชีวิตทุกคนเราไม่เหมือนกัน
เอ็งอย่าบ่นมากนะวะ
บ้างทำบุญ บ้างก็ทำบาป
เอามากันเว้ยเด็กๆเว้ย
การเดินทางขึ้นเขาพลวงสมัยก่อนยังยากเย็นแสนเข็ญเหลือทนไม่เหมือนยุคสมัยนี้ทุกคนต้องมีอาหารไปกินกันระหว่างทาง
เสร็จกูแน่เจ้ากระต่ายน้อย อืม ผักเสือเสือเฮ้อเฮ้อ ไก่ที่ว่าเนี่ย เฮ้ย
โอ้คุณนึกว่าใคร
อ้าวปะโถเอ้ยยอด
ไอ้แมว โถ่ พวกเดียวกันนี่หว่า เฮ้ยเอ็งหอบทำไมวะ ตะกี้นะ ข้าเกือบได้เสือดาวเว้ยแหมมันหลุดมือไปเสียดายจริงๆ
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยโอ้โห
เล่น
โคงตัวใหญ่
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่แมวมัน มันมาอีกแล้ว
โอ้ย ไอ้แมวไอ้แมวไอ้ยอด ขึ้นไปทำอะไรบนนั้นวะ กูขึ้นมาดูสัตว์เฉยๆมึงบอกมึงจะโกหกกูนะเออโอ้กูไม่ได้หลอกพวกมึงอยู่แล้ว เออ กูลงไม่ได้มึงช่วยเอากูลงเข้าไปที เร็วสิแมว
รีบเดินเลยเว้ยอีกไม่นานก็ถึงบ้านแล้วเว้ย
ไปไป โอ้ย เหนื่อยก็เหนื่อยเดินกันทั้งวัน มันบอกว่าปวดท้องอ่ะป่านนี้ยังไม่ออกมาเลยเหลือข้าไปแดกแล้วมั้ง
เฮ้ย เออแล้วเราจะหาทางกลับได้ไงวะเนี่ย
เอาตัวรอดไปคนเดียวแล้วสิ อ้าวลุงโอ้โหสวัสดีครับลุง หลงป่าอยู่ตั้งนานเนี่ยดีใจที่ได้กลับบ้านลุง
คืนนี้มีรำวงนะจ๊ะเราจะไปพี่ไหม
อ้าวพี่เขียนจะไปรำวงเหรอจ๊ะ
อ๋อไม่หรอกจ้ะพี่ไปดูเฉยๆนะ
อ้าวเฮ้ยเจ้าเขียน
อ้าวสวัสดีจ้ะพ่อ
เออสวัสดีเว้ยสวัสดีไปไหนมาเราเจ้าเขียนนี่ได้มาที่นี่ได้เนี่ย
ฉันตั้งใจชวนเอื้อไปเที่ยวงานวัดนะจ๊ะ
งานวัดอืมคืนนี้เหรอ
จ้ะเขามีรำวงด้วยนะจ๊ะ
อืมเออมันก็ดีเหมือนกันนี่หว่านะเราก็อย่ากลับให้มันดึกนักล่ะ
งานวัดสมัยก่อน ชาวบ้านต้องเดินทางไกลมาก แต่ก็ไปกัน เพื่อไปทำบุญการกุศล กลองรำวงก็ใช้กลองเพลงวัด นางรำก็ใช้ชาวบ้านที่เป็นสาวๆเป็นนางรำ
อะไรแบบนี้กูเอาเฟืองก่อนมะเฟืองเออโอ้กูเปรี้ยวปาก เฮ้ยอย่าอย่ามาเดี๋ยวเจ้าของนะแกงงอกแกงเออมาเลย
เฮ้ยเข้าไปเลยเฮ้ยเสียตังค์ก่อนดิเสียตังค์ก่อน
เฮ้ยพอแล้ว หมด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 แล้วเว้ยกลับไปก่อนเว้ยกลับไปก่อนเร็ว
หมดเร็วจริง
เฮ้ยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย เฮ้ยเสียตังค์ก่อนสิ เสียตังค์ก่อน มางี้มางี้มางี้ วนเลย เฮ้ยหยุดก่อนเลยใครไปไหนวะ หยุดเลย หยุด เฮ้ย ไอ้ห่าพวกนี้
หลังจากนั้นมา หลวงพ่อรุ่งก็ไม่จัดงานวัดอีกเลยเพราะกลัวมีเรื่องกันอีก
อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
เขียนจะไปช่วยมารดาทำงานทุกวัน กลับมาก็จะดูแลหลวงพ่อรุ่ง หรือดูแลหลวงพ่อรุ่งเสร็จก็จะมาช่วยมารดา
สัพพัง อปะราธัง ขะมะถะเม ภันเต มะยา
เฮ้ยเขียน
กะตัง
จะท่องหนังสือไปถึงไหนวะ หรือว่ามึงอยากเป็นมหา กูว่าไปเที่ยวกับพวกกูดีกว่า
ข้าไปไม่ได้หรอกวะ ข้าต้องท่องมนต์ให้คล่องซะก่อน แล้วข้าต้องมาช่วยแม่ของข้าอีก พวกเอ็งไปกันเถอะ
หนุ่มเขียนมาช่วยมารดาไถนา นี่คือการได้อบรมสั่งสอนจากครูบาอาจารย์จึงได้เป็นเด็กดีขึ้น
อ้าว นิมนต์ก่อนท่าน ลูกพามาแล้วลูก
อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
อุกาสะวันทามิ ภันเต สัพพัง อะปะราธัง ขะมะทะเม ภันเต มะยากะตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตัพพัง สามินากะตัง ปุญญัง ไมหัง ทาตัพพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ อุสอุกาสะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอีกทีอีกทีอีกทีเอาให้ชัดๆก่อนนี่
อุกาสะวันทามิ ภันเต สัพพัง อะปะราธัง ขะมะทะเม ภันเต มะยากะตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตัพพัง สามินากะตัง ปุญญัง ไมหัง ทาตัพพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
ในฐานะที่ เจ้าได้บวชได้เรียนแล้ว เวลาไปอยู่ในกรมกรองเนี่ยก็ต้องอยู่ในกรอบ ของวินัย อย่าออกนอกลู่นอกทางอย่าเที่ยวเตร่ให้มากนัก แล้วก็ อย่าดื่มเหล้าเพราะว่า เหล้าหรือสุราเนี่ยมันทำให้เรา เปลี่ยนนิสัยนะ
สิกขังปัจจขามิ ขิหิมัง ทาเรถะ สิกขังปัจจขามิ ขิหิมัง ทาเรถะ สิกขังปัจจขามิ ขิหิมัง ทาเรถะ
เป็นทหารก็อย่าหนีทหาร จงไปรับใช้ชาติ ทำคุณให้แผ่นดิน
ดีแล้วที่เองจะคิดบวชเรียนก่อน ข้านะไม่กีดกันเองทั้งสองคนหรอก แต่ว่าข้าขอนะ เองต้องทำอะไรให้ถูกต้องตามประเพณีสักหน่อย อืม
พระธรรมวินัยในโลกเนี่ย ซึ่งพระองค์ทรงบัญญัติไว้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เจ้าจะต้องค้นคว้า ศึกษาหาความรู้
หนุ่มเขียนก็ได้บวชเป็นพระ ต้องนิมนต์พระเอง ทำอะไรเองทั้งหมด ทั้งพระคู่สวด ทำเอาแบบง่ายๆ ไม่มีพิธีรีตองอะไรเลย โกนหัวเข้าวัดตามโบราณ เขาจะต้องทำพิธีขวัญนาคร่วมสนุกสนาน แต่หลวงพ่อไม่ทำแบบนั้น บวชง่ายๆ ว่าจะบวชสักพรรษาหนึ่ง
อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สบายดีนะท่าน
อาตมาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เล็กๆแล้วโยมแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
เป็นบุญของดิฉันจริงๆ ที่ได้เห็นผ้าเหลือง อยู่นานๆนะท่าน
อยู่นานไม่ได้หรอก ต้องออกไปช่วยโยมแม่ทำงานอีก เดี๋ยวพี่ๆน้องๆอาจจะว่าอาตมาได้
จะบวชต่อ ก็ไม่มีใครว่า จะสึกก็ไม่เป็นไร แล้วแต่ท่านจะตัดสินใจเถอะ
มันก็คงอยู่ที่บุญกุศลที่เราได้สร้างสมมานะโยมแม่
ฉันเพลก่อนเถอะท่าน เดี๋ยวอาหารจะเย็นเสียหมด
พระเขียนไม่เคยหยุดนิ่งในการทำกิจวัตรประจำวันของพระสงฆ์แม้แต่น้อย
สุตตะกาโมละเพปุตตังกเยกายะยายะเทวานังปิยทัง
ขยันจังเลยนะจ๊ะหลวงพี่
ทางโยมเอื้อย อยู่ตรงนั้นแหละโยมเอื้อย เข้ามาในกุฏิมันผิดทางศาสนานะ รออาตมาอยู่ตรงนั้นแหละ มีอะไรกับอาตมาหรือโยมเอื้อย
หลวงพี่ใกล้สึกแล้ว หลวงพี่พูดคุยกับโยมพ่อโยมแม่หรือยังจ๊ะ
ตอนนี้อาตมาอยู่ในผ้าเหลือง จะพูดคุยเรื่องนี้ก็คงไม่สะดวกนะ พระกับสีกานะมานั่งคุยกันเรื่องนี้ ถ้าใครได้ยินเข้า มันจะเกิดข้อครหานินทาได้นะโยม
ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอตัวกลับก่อนนะจ๊ะหลวงพี่ แล้วเดี๋ยวจะมาหาใหม่จ้ะ
เจริญพรเถอะโยม ฝากโยมพ่อด้วยนะ เอาไว้ให้อาตมาเห็นก่อน
จ้ะ
<laughs> อย่างพระเก้า
หลวงพี่ครับ
อ่าโยมกำนัน
หลวงพ่อจำวัดอยู่ป่ะครับ
อ๋อ หลวงพ่อท่านจำวัดอยู่ในกุฏิมา เดี๋ยวอาตมาจะพาไปแล้วกันนะ
ไม่ต้องหรอกครับเดี๋ยวผมไปหาเอง <laughs> หลวงพี่เนี่ยตอนนี้ดูสดชื่นอย่างเนาะ ไม่คิดอะไรเลยเหรอ
แล้วโยมกำนันจะให้อาตมาคิดเรื่องอะไรล่ะ
อ่ะแล้ว หลวงพี่จะสึกเมื่อไหร่เนี่ย
คงต้องรอให้อาตมากลับจากธุดงค์เสียก่อนนะโยม แล้วค่อยมาว่ากันเรื่องนี้อีกทีนะ
อืมธุดงค์น่ะมันลำบากมากนะหลวงพี่ และพรรษาน้อยๆเงี้ยยังไม่เคยเห็นเลยอะ
ความลำบากเนี่ยมันทำให้รู้ซึ้งถึงรสพระธรรมมากนะโยม ดังคำที่ว่าผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา เออว่าแต่ว่า ท่านกำนันน่ะมีธุระอะไรกับอาตมาเหรอ
นายยศนะเขาจะบวชลูกชายเขาให้ผมมานิมนต์พระไปทำพิธี
งานบวชงานแต่งจะหาพระมาทำพิธีมงคลน่ะมันยากเย็นเหลือเกิน ในวัดน่ะมีพระอยู่ไม่กี่องค์ ต้องไปหาพระวัดอื่นมาเพิ่มเติม นี่ถ้าท่านเขียนสึกไปสักองค์หนึ่ง ในวัดก็คงเหลือหลวงพ่อกับพระแก่ๆอีกสององค์
อ๋อผมคิดว่าพระเขียนน่ะ คงไม่สึกเร็วๆนี้หรอกครับ
ไปไปคุยกันในกุฏิดีกว่านะ
ได้ครับหลวงพ่อ
ชีวิตคนเราไม่แน่นอน ท่านหลวงพ่อล้มป่วยลง พระเขียนต้องคอยดูแลท่านไม่ยอมห่าง แต่ก็ไม่เคยทอดทิ้งผู้เป็นมารดาของตน คอยหมั่นไปเยี่ยมเยียนตลอดเวลา
ค่ะจะมาเอาหนังสือเจ็ดตำนานที่พ่อฝากให้มาเอาอะค่ะ
อ๋ออ่าได้ได้งั้นเดี๋ยวอาตมาไปหยิบมา โยมเข้ามาทำไมเนี่ย ถ้าชาวบ้านเขามาเห็นเข้าเนี่ยมันจะไม่